วันนี้ดามาแนะนำงานเสื้อลูกไม้สีดำนะคะ ซึ่งมีหลายแบบนะคะที่ทำออกมานะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละรุ่นนะว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ รหัสจะขึ้นไว้ด้านบนเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ถูกต้องตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานลายกระหนกค่ะ detail ของรุ่นนี้คืองานคอกลมนะคะ สีดำอาจจะดูยากนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นกระดุมข้างหน้านะคะ ตัวแขนค่ะ แขนจะเป็นแขนตุ๊กตาแบบนี้นะคะ ลายผ้านะคะจะเป็นลายขดเล็กๆนะคะ เป็นลายเรียกว่าลายกระหนกนะคะ แขนตุ๊กตาค่ะ รุ่นนี้นะคะดาลด 1,550 บาท มีรอบอก 38 ถึง 46 ค่ะ จะมีบางรุ่นนะคะที่มีถึง 48 50 เดี๋ยวดาจะแจ้งนะ รุ่นนี้มีแค่ 46 เท่านั้นนะคะ งานต่อไปค่ะ detail เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นคนละลายค่ะ ลายนี้นะคะคือลายวงกลมดอกไม้นะคะ detail จะเป็นงานลูกไม้เนื้อ cotton คอกลมกระดุมด้านหน้า แขนตุ๊กตาค่ะ 1,550 บาทเหมือนกัน 38 ถึง 46 นะคะ งานตัวที่ 3 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายเกสรค่ะ เป็นลายที่ขายดีมากๆนะคะ ลายนี้จะเป็นผ้าเนื้อเงานะคะ แล้วก็มีแต่งเกสรขึ้นมาแบบนี้ แขนยกไหล่ฟิลิปปินส์นะคะ ตัวนี้เป็นงานคอวีกระดุมด้านหน้าแขนยกไหล่ฟิลิปปินส์รอบนี้ทำถึงไซส์ 50 นะคะ มี 38 ถึง 50 1,700 บาทค่ะสำหรับงานรุ่นนี้นะคะ งานต่อไปเป็นลายเดียวกันค่ะ แต่เป็นคอกลมนะคะ กระดุมแปะข้างหน้านะคะ เป็นงานแขนกระบอกตรงนะคะ เป็นงานแขนกระบอกตรงแบบนี้คนละทรงนะคะ ทรงนี้นะคะ 1,550 บาท รุ่นนี้ดาลดนะ มีถึงไซส์แค่ 46 เท่านั้นนะคะ ทรงเหมือนกันนะคะ อีกลายหนึ่งคือลายดอกเบญจมาศนะคะ ลายนี้คือลายดอกเบญจมาศนะคะ เป็นงานแขนตรงนะคะ ผ่าหน้ากระดุมแปะข้างหน้านะคะ รุ่นนี้จะเป็นทรงที่มีการแต่งคอข้างบนแบบนี้ 1,550 บาทเหมือนกัน รุ่นนี้ทรงเดียวกันค่ะ เป็นลายพิกุลนะคะ มีถึงไซส์ 46 นะคะ มีถึง 46 นะคะ เป็นลายพิกุลเช่นเดียวกันค่ะ งานต่อไปจะเป็นคอวีกระดุมด้านหน้านะคะ คอวีกระดุมด้านหน้ารุ่นนี้เป็นงานแขนกระบอกตรงค่ะ ลายนี้นะคะ คือลายใบไม้เล็กนะคะ ตัวนี้นะ 1,700 บาทนะคะ รุ่นนี้ลด 1,600 แล้วก็ลายวงกลมดอกไม้นะคะ รุ่นนี้เป็นเนื้อเงานะคะ คอวีแขนกระบอกตรงเหมือนกัน ตัวนี้เป็นลายผีเสื้อนะคะ ลายผีเสื้อตอนนี้ทำถึงไซส์ 50 เลยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้จะมี 2 แขนคือแขนตุ๊กตาแล้วก็แขนยกไหล่ฟิลิปปินส์นะคะ ให้ดูแขนนะ แขนแรกคือแขนตุ๊กตานะคะ ตัวนี้ 1,700 บาท แล้วก็แขนยกไหล่ฟิลิปปินส์ค่ะ 1,700 บาทเช่นเดียวกันนะคะ